สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในสภาวะการโควิดโรคร้ายแรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็อยู่ในสภาวะของความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะครับยังไง 2B2F และเราทุกคนเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ฮะเราได้รับการสอบถามมาเยอะว่าเอ๊ะช่วยดูในเรื่องของการซื้อประกันโควิดใน 7-Eleven หน่อยสิ จัดให้ครับเพราะผมมองว่าเราเองนะครับทุกคนเป็นผู้ที่สามารถที่จะมีความเสี่ยงได้เสมอนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าเราไม่ใช่เป็นผู้ขายประกันนะแต่เราจะเป็นผู้ที่พาทุกคนดูว่าถ้าจะซื้อประกันใน 7-Eleven ควรจะพิจารณาอย่างไรนะครับแล้วก็ หลักการซื้อเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ ดูไปด้วยกันนะครับและหวังว่าเราจะผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปด้วยกันนะครับไปดูกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าจะซื้อประกันเนี่ยเราต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับผมจะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราควรพิจารณาเท่านั้นนะฮะ ไปกันเร็วๆนะฮะเป็นยังไง พอมาเข้า app เนี่ยนะครับ เราจะมาดูที่แบนเนอร์ข้างบนนะครับซึ่งเราก็เลือกเลยครับซื้อประกันโควิดนะครับเบื้องต้นคุณจะเจอประกันภัยที่ทาง เซเว่นเลือกเอาไว้ให้เป็นโฟกัสเป็นไฮไลท์นะครับตอนนี้เราจะเจอประกันทิพยโควิดแคร์นะฮะแผน117 บาทต่อปีแผน2 711 บาทต่อปีหรืออนาคตคุณอาจจะเจออะไรที่แตกต่างนะครับดูคร่าวๆเร็วๆคุณจะเห็นนะอันนี้อยากให้คุณพิจารณานะครับอ่านให้ครบถ้วนนะฮะเงื่อนไขการประกันภัยนะครับผู้เอาประกันภัยเป็นยังไงต้องอายุ 1-99 แนะนำว่าให้คุณอ่านให้ครบนะครับเพราะสำคัญคือ นะครับ สิ่งที่สำคัญเวลาที่เราดูตรงนี้นะเราดู2อย่างครับ อย่างแรกเขา จะมีดาว การเจ็บป่วยด้วยภาวะหรือโรคร้ายแรงที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีดาวด้วยนะ อันนี้คือดาวเพื่อให้เราไปอ่านต่อว่าปฏิเสธการ ทำประกันเอาประกันยังไง คำว่าดาวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมให้มาดูตรงนี้ฮะ เราต้องคลิกเข้าไปดูดีเทลนะครับ คุณจะซื้อเมื่อกี้ใช่ไหม ยังไม่ต้องซื้อนะพิจารณาก่อนนะครับมาดูซิว่าจริงๆพอคลิกเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะมีประกันโควิดอีกหลายแผนเลยนะคุณผู้ชมดูสิครับแผน117ก็คือเมื่อกี้ถูกไหมเรามาดูให้ชัดนะครับ ผมมาคลิกที่ซื้อเลยแต่ผมยังไม่ซื้อนะ คุณต้องอ่านก่อน นะครับ ใน1ปีเนี่ยคุณเห็นไหมดาวของคุณน่ะ คุณต้องอยู่ในภาวะโคม่าก่อนนะ เห็นไหมครับถ้าคุณไม่โคม่าเข้าไปนอนโดยที่ รักษาธรรมดา คุณจะไม่ได้เงิน 70,000 บาทนี้นะ แต่คุณจะได้เงินแค่ 7,000 บาท เช็คดีๆนะฮะ นี่คือสิ่งที่ประกันนะครับ เขา ดาวๆให้เราอ่าน นะครับ แล้วก็จะ ดูนี่ฮะ เงื่อนไขการรับประกันเห็นไหมครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ จำกัดการซื้อ 1 คนก็ว่ากันไป ขณะซื้อประกันผู้เอาประกันภัยต้องอยู่ในไทยเห็นไหมครับ ข้อนี้เห็นไหม บริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยนี้ หากผู้เอาประกันภัยนะครับ ผมอ่านเร็วๆนะครับ ข้อนี้สรุปก็คือ ถ้าวันนี้วันที่ 1 ผมทำประกันภัยซื้อปุ๊บ คุ้มครองทันทีใช่ไหม แต่วันที่ 13 ผมดันติดไวรัส แพทย์ตรวจเจอ นั่นแปลว่า ผมจะไม่ได้รับเงินประกันนี้นะ เพราะต้องอยู่ภายผมต้องซื้อประกันแล้ว 14 วัน ถึงจะคุ้มครอง 100% เห็นไหมครับ นี่คือเงื่อนไขที่เราต้องอ่านให้ชัดเจนนะฮะ แล้วเราก็จะต้องพิจารณาในแต่ละเงื่อนไขของประกัน ผมพาทุกคนไปดูต่อ มันยังมีประกันอื่นๆ ที่เราจะต้องเช็คอีกดูนะ สมมุติเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรามาดูแผนหนึ่งไปละ ทีนี้เรามาดูของอันอื่นบ้าง
ดูแผนที่ฮิตเลย
นะฮะ
เจอจ่ายจบเป็นยังไงนะฮะ หรือว่า วัคซีนนั้นถ้าเกิด อันนี้ 99 บาท ดูมันจะฮิตนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเจอ นะครับ ฉีดวัคซีนแล้วแพ้ นะครับ 99 บาท ผลประโยชน์เป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิด ได้ 10,000 บาทนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้ป่วยในนะ มีเงินปลอบขวัญด้วยดูดีทีเดียวนะครับ ถ้าเกิด ต้องอยู่ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 วันนะ ถ้าเป็นโควิดก็เกินอยู่แล้วเนาะ ระยะสุดท้ายโคม่าหรือสมองตายได้ 100,000 อันนี้ก็โอเคแหละ ให้กับคนที่เป็นทายาทนะครับ สูญเสียชีวิตนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ถ้าเกิดซื้อประกันแล้วสูญเสียชีวิต นะครับ อุบัติเหตุถึงได้นะ ดังนั้นหมื่นนี้จะไม่เกี่ยวเรื่องของ อื่นๆนะครับ ทีนี้มาดูข้างล่างเลยคุณผู้ชม ดูนะ การรับประกันเงื่อนไขดูดีๆนะฮะ ข้อยกเว้นสำคัญ ไม่คุ้มครองการจ่ายผลประโยชน์ใดๆ อันเกิดจากสาเหตุโดยตรงหรือโดยอ้อมจากการฉีดวัคซีนที่ยังไม่ผ่านอนุมัติจากการขึ้นทะเบียนของอย.มันหมายความว่าถ้าคุณนะฮะไปฉีดยาจากสมมุติเนาะสมมุติไปฉีดยาไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นะ ก็คือต้องมีใบรับประกันน่ะว่าคุณฉีดวัคซีน จริงๆจากทางการนะครับ คุณไปฉีดอันอื่นอยู่ไปอยู่เมืองนอกกลับมาก็ไม่ได้นะ คือมันต้องมีบัตรนะเป็นเซอร์ว่าคุณ มีการ ฉีดจากหน่วยงานที่รับรองจากรัฐนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ เห็นไหมครับ นี่ผมยกแค่2ตัวอย่างเองนะ ดังนั้น คลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาบอกว่าเป็นตัวแทนประกันหรือโจมตีอะไรนะครับ ผมแค่จะบอกว่าเวลาคุณจะซื้อประกัน อย่าลืมอ่านข้อยกเว้นให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะแผนอะไรก็แล้วแต่ นะครับสำคัญที่สุดคือการซื้อมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เติมเงินใน True Money ก็ได้ใส่เข้าไป แล้วก็ กดซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ชื่อสกุลอะไรให้ครบถ้วนนะครับเนี่ย แล้วก็ซื้อออนไลน์จ่ายเงิน True Money จบแล้วแค่นั้นเองแล้วก็รอรับเอกสาร แต่สำคัญคืออย่าลืมดูเงื่อนไข นะครับ ให้ดีอ่านให้ครบถ้วนนี่คือประเด็นครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และขออภัยด้วยที่พูดเยอะไปหน่อย นะครับ แชร์กันครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ และเราเองก็ไม่ใช่นายหน้าประกันนะครับ ดังนั้นเราเป็นคนธรรมดานี่แหละที่จะมีความเสี่ยงเหมือนกัน ขอให้เราผ่านทุกอย่างไปด้วยกันได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ